ถ้าคุณคิดว่างูเห่าหรือแมงป่องน่ากลัว ลองจินตนาการถึงหนอนยักษ์สีแดงสดที่ฝังตัวในทรายร้อนระอุของทะเลทรายโกบี แค่เผลอเหยียบมันจะพุ่งพรวดขึ้นมา ปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตเหยื่อให้ตายคาที่ หรือพ่นพิษร้ายแรงจนเลือดจับตัวเป็นก้อนในไม่กี่นาที ตำนานเล่าว่ามันซ่อนอยู่ใต้เท้าของนักเดินทางมาตลอดหลายร้อยปี และไม่มีใครรู้ว่ามันมีจริง หรือแค่ฝันร้ายที่ชาวมองโกเลียสร้างขึ้นมา เพื่อเตือนคนให้ระวังดินที่ดูเงียบสงบ แต่พร้อมเขมือบชีวิตทุกเมื่อ หนึ่ง จุดกำเนิดและรายงานการพบเห็น ลองจินตนาการถึงทะเลทรายโกบีอันกว้างใหญ่ของมองโกเลีย แผ่นดินที่ร้อนระอุและเงียบสงัด แต่แฝงไปด้วยเรื่องเล่าที่น่าขนลุก หนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดก็คือหนอนมรณะมองโกเลีย หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า โอกอยคอคอย ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าหนอนไส้ใหญ่ เรื่องราวของมันถูกส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชนเผ่าเร่ร่อน ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห้งแล้งแห่งนี้ ตำนานเริ่มเป็นที่รู้จักในโลกตะวันตก เมื่อรอยแชปแมนแอนดู นักสำรวจชาวอเมริกัน บันทึกเรื่องราวที่เขาได้ฟังจากเจ้าหน้าที่ และนายกรัฐมนตรีมองโกเลีย ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก่อนจะตีพิมพ์ในหนังสือของเขา สำหรับลักษณะของโอกอยคอคอยนั้น ชวนให้จินตนาการถึงสัตว์ประหลาดในนิยายวิทยาศาสตร์ มันมีรูปร่างคล้ายหนอนอ้วนใหญ่ ยาวตั้งแต่ สอง ฟุตไปจนถึง ห้า ฟุต หรือบางรายงานบอกว่าอาจยาวถึง หก ฟุต สีของมันแดงจัดราวกับก้อนเลือดสด บางครั้งจะเปลี่ยนเป็นสีเทาขาวเมื่อถูกรบกวน สิ่งที่ทำให้มันแปลกยิ่งกว่าเดิมก็คือ มันไม่มีหัวที่ชัดเจน ไม่มีตา ไม่มีปาก และไม่มีขา ส่วนปลายทั้งสองด้านดูลื่นเรียบ คล้ายหางที่ถูกตัด บางคนบอกไม่สามารถมองออกเลยว่าด้านไหนหัว ด้านไหนหาง คุณสมบัติอันน่ากลัวของมันกลายเป็นหัวใจของเรื่องเล่า หนอนชนิดนี้ว่ากันว่ามีพลังร้ายแรงถึงสามแบบ อย่างแรกมันสามารถพ่นของเหลวสีเหลืองที่กัดกร่อนรุนแรงเหมือนกรดได้ แค่พ่นใส่เหยื่อก็จะผุกร่อนตายแทบจะทันที อย่างที่สอง บางตำนานบอกว่ามันปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูง จนทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้ทันตา และอย่างสุดท้ายแค่สัมผัสตัวมันตรงๆ ก็อาจถึงตาย เรื่องเล่าจำนวนมากมาจากคนเลี้ยงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายโกบี พวกเขายืนยันว่าหนอนนี้มีอยู่จริง และต่างก็หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่เชื่อว่าเป็นถิ่นของมัน หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรชิ้นแรกๆ มาจากคำบอกเล่าของดำดินบาซา นายกรัฐมนตรีมองโกเลียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เขาบรรยายต่อแอนดูว่ามันมีรูปร่างคล้ายไส้กรอก ยาวราวสองฟุต ไม่มีหัว ไม่มีขา เป็นพิษมาก แค่สัมผัสก็ตายทันที มันซ่อนอยู่ในที่ห่างไกลที่สุดของทะเลทราย หลายทศวรรษที่ผ่านมา มีนักสำรวจที่พยายามจะหาคำตอบ รวมถึง อีวาน แมคเคอร์ลี ชาวเช็ก และริชาร์ด ฟรีแมน ชาวอังกฤษ พวกเขารวบรวมเรื่องเล่าจากชาวบ้าน ค้นหาหลักฐานทั้งซากศพ หรือร่องรอยต่างๆ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครพบหลักฐานที่ชัดเจน ไม่มีภาพถ่ายหรือซากที่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ แม้จะยังไม่มีข้อพิสูจน์ แต่หนอนมรณะมองโกเลียก็ยังคงหนึ่งในตำนานสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่จุดประกายทั้งความกลัวและความหลงใหลให้กับผู้คนทั่วโลก สอง เงื่อนไขและสถานที่ปรากฏตัว หนอนมรณะมองโกเลียไม่ได้ปรากฏตัวที่ไหนก็ได้ แต่มักผูกโยงอยู่กับสภาพแวดล้อมที่รกร้างสุดขีด ซึ่งกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตำนานของมันยิ่งน่าสะพรึงกลัวและยากจะพิสูจน์ ว่ากันว่าถิ่นที่อยู่ของมันคือหัวใจของทะเลทรายโกบีอันกว้างใหญ่ไพศาล โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้และตะวันตก ที่แห้งแล้งที่สุด เงียบสงัดที่สุด และร้อนระอุ จนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดอาศัยอยู่ เนินทรายมหึมาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา พื้นที่ที่ไร้ผู้คน และเต็มไปด้วยความโหดร้ายแบบนี้ ทำให้หนอนมรณะมองโกเลียยิ่งกลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครหักล้างได้ง่าย มันไม่ใช่สัตว์ที่ชอบปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆ เพราะธรรมชาติของมันคือการซ่อนตัวใต้ดินตลอดเวลา โอกอยคอคอย จะซุกตัวอยู่ใต้เนินทราย เคลื่อนที่อย่างเงียบงัน หลบเลี่ยงแสงแดดจัด และคอยดักเหยื่อที่เดินผ่านมา การขึ้นมาบนพื้นผิวจึงถือเป็นเรื่องหายากมาก และถ้าใครได้เห็นก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตกใจจนไม่มีวันลืม ชาวบ้านเล่าว่ามันจะโผล่ขึ้นมาในบางโอกาส โดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ที่ทะเลทรายอาจมีฝนโปรยลงมาบ้าง ทำให้ความชื้นในผืนทรายเอื้อต่อการเคลื่อนที่ของมัน พวกเขายังบอกด้วยว่าถ้ามันตื่นขึ้นมา มันจะเคลื่อนที่ได้หลายแบบ ทั้งเลื้อยช้าๆบนผืนทรายคล้ายงู หรือบางครั้งกลิ้งตัวไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว บางพยานเล่าว่ามันเคลื่อนตัวใต้ผืนทราย จนเกิดคลื่นทรายขนาดใหญ่ ที่เผยร่องรอยการเคลื่อนไหวให้เห็นเพียงชั่วขณะ สำหรับกลยุทธ์ในการล่าเหยื่อก็ร้ายกาจไม่น้อย เมื่อมันสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากฝีเท้าบนพื้นทราย มันจะพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ใช้ทั้งพิษกัดกร่อน หรือกระแสไฟฟ้าอันรุนแรงตามตำนาน เล่นงานเหยื่อให้สิ้นฤทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นหนูทะเลทราย สัตว์เลี้ยงเช่นอูฐ หรือแม้แต่มนุษย์ หลายคนเชื่อว่าความโหดร้ายของทะเลทรายโกบี คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เรื่องเล่าของสัตว์ประหลาดใต้ทรายดูน่าเชื่อถือกว่าตำนานอื่นๆ เพราะชาวบ้านต่างก็มีประสบการณ์ตรงกับภัยธรรมชาติที่อันตรายและคาดเดาไม่ได้ และยิ่งเมื่อมันซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ห่างไกล ที่มนุษย์แทบไม่เคยไปสำรวจอย่างทั่วถึง ตำนานของโอกอยคอคอย ก็ยิ่งคงอยู่ในขอบเขตของสิ่งลึกลับ ที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์หรือลบล้างได้ชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ สาม. การวิเคราะห์ปรากฏการณ์ตำนานของ Mongolian Death Worm ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าของสัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลทราย แต่ยังเป็นภาพสะท้อนที่ลึกซึ้งของจิตวิทยา สังคม และวัฒนธรรมมนุษย์ รวมถึงความสัมพันธ์ที่เรามีกับสิ่งที่ไม่รู้จักในธรรมชาติ ลองนึกถึงรูปลักษณ์ที่ทำให้คนขนลุกหนอนยักษ์สีแดงสดที่ไม่มีหัว ไม่มีตา ไม่แม้แต่ปากที่มองเห็นได้ มันดูไม่เป็นธรรมชาติ ไร้เพศ ไร้รูปร่างที่คุ้นตา จนกระตุ้นความกลัวในจิตใจมนุษย์อย่างลึกๆ ว่าสิ่งนี้คือภัยคุกคามที่เราไม่มีทางควบคุมได้ ไม่เพียงแค่นั้น ตำนานยังเล่าว่ามันสามารถพ่นพิษกรด หรือปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูง จนเหยื่อตายคาที่ ภาพเหล่านี้ยิ่งทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของภัยร้ายที่มองไม่เห็น ในสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายอย่างทะเลทรายโกบี สำหรับชาวมองโกเลีย โอกอยคอคอย ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ประหลาดในจินตนาการ แต่มันคือตำนานที่ผูกโยงกับภูมิปัญญาและวิถีชีวิต เรื่องเล่าของมันอาจเริ่มจากคำเตือนให้ผู้คนระมัดระวังในดินแดนที่เต็มไปด้วยอันตราย และสภาพอากาศที่โหดร้าย และเพราะการเล่าสืบต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านผู้เฒ่าผู้แก่ หรือคนที่อ้างว่าเคยพบเห็น ตำนานนี้จึงยังคงมีชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมท้องถิ่น กลายเป็นเรื่องราวที่ไม่เพียงน่าสนใจ แต่ยังเป็นอัตลักษณ์ของมองโกเลียที่ทำให้คนภายนอกอยากค้นหาและเรียนรู้ ในอีกมุมหนึ่ง การที่เรายังคงเล่าถึงมัน แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ยังคงโหยหาความลึกลับ ในโลกที่เราคิดว่ารู้จักทุกอย่างแล้ว การมีอยู่ของสิ่งที่อธิบายไม่ได้ มันเติมเต็มช่องว่างในจินตนาการและความอยากรู้อยากเห็น แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ก็มีคำอธิบายที่พยายามอิงข้อเท็จจริง บางทฤษฎีบอกว่า Mongolian Death Worm อาจเป็นสัตว์เลื้อยคลานใต้ดินที่คนเข้าใจผิด เช่น งูทราย หรือสัตว์จำพวกแอมฟิสเบเนียนที่มีรูปร่างคล้ายหนอน บางคนเชื่อว่าเรื่องราวของพิษและไฟฟ้าอาจมาจากการพูดเกินจริง หรือการตีความผิดจากพฤติกรรมของสัตว์ทะเลทรายที่น่าตื่นตระหนก หรือบางทีสิ่งที่ผู้คนเห็นอาจไม่ใช่ตัวอะไรเลย แต่อาจเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ อย่างภาพลวงตาหรือเงาสะท้อนที่เกิดขึ้นในทะเลทรายทำให้สมองเราตีความเป็นสิ่งมีชีวิตน่ากลัว สุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะมีอยู่จริงหรือไม่ ตำนานนี้คือหลักฐานของพลังจินตนาการ ที่ทำให้เรื่องเล่ามีชีวิต มีอิทธิพล และเดินทางข้ามยุคสมัย มันสอนให้เราเรียนรู้ว่า บางครั้งความจริงในเรื่องเล่าก็มีค่าไม่แพ้ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ และการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ อาจสะท้อนความกลัว ความหวัง และความซับซ้อนในใจมนุษย์ได้อย่างชัดเจน ก่อนจากกันไป คอมเมนต์มาหน่อยครับว่า Mongolian Death Worm มันมีตัวตนจริง ๆ ซ่อนอยู่ใต้ทะเลทราย หรือที่จริงแล้วมันเป็นแค่เรื่องเล่า หลอกนักสำรวจไม่ให้เข้าไปลึกเกินไป หรือใครเคยได้ยินเรื่องลึกลับเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในโกบี อยากแชร์คอมเมนต์มาได้เลยครับ หากทุกท่านชอบการเล่าเรื่องที่ครบ จบทุกมิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Night Tale ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ